สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิ้นก็จะมาสอนน้องชอนกับน้องทิชชานะคะ ตัวแทนห้องอนุบาล2/2นะคะ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปหมูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆก้อนใหญ่1ก้อนค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ ไม่เอาเป็นวงรีนะคะ ให้เป็นกลมๆเลยค่ะ ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ เป็น1ก้อนหลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นขาน้องหมูกันนะคะ ปั้นขาน้องหมูเราจะแบ่งก้อนดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆทั้ง4ก้อนนะคะ เรียงกันนะคะแล้วค่อยมาปั้นเป็นวงกลมๆเรียงกันนะคะ ไล่ลำดับ1 2 3 4ค่ะ นักเรียนจะได้จำได้นะคะ หมูใช้วงกลม1ก้อน1วง ขาหมูใช้วงกลม4ก้อนเล็กๆ4วงค่ะนี่ก็จะเรียงกันนะคะ ก็จะได้ก้อนกลมๆทั้ง4ก้อนเป็นขาหมูนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบขาหมูกับตัวหมูกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวหมูดีๆนะคะ แล้วนำขาหมูมาติดทั้ง4ด้านเลยค่ะแล้วก็ตั้งหมูลงไปนะคะ ที่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำจมูกหมูกันนะคะ ก็แบ่งดินน้ำมันออกมา1ก้อนนะคะ เล็กๆนะคะ ขนาดพอดีพอดีนะคะ แล้วปั้นเป็นกลมๆค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบนะคะ ให้ดินน้ำมันเป็นแผ่นแบนๆนะคะ แต่ไม่ต้องแบนมาก จากนั้นใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ จิ้มเป็นรูจมูก2รูนะคะ จากนั้นนำจมูกมาติดที่ตัวหมูได้เลยค่ะทำจมูกเสร็จแล้วพอเราได้จมูกหมูแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำหูหมูค่ะ แบ่งดินน้ำมันออกเป็น2ก้อนเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แล้วก็นิ้วชี้อีกข้างนึงนะคะ ดัดดินน้ำมันนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ บี้ให้เป็นกลมๆก่อนนะคะ กลมๆแบนๆ แล้วก็ดัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นพอเป็นรูปสามเหลี่ยมเราจะใช้ด้ามของไม้ลูกชิ้นนะคะ ปั๊มลงไปนะคะ ให้เป็นรอยหูหมูนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ หลังจากเราได้หูหมูทั้งสองข้างเดี๋ยวเราจะมาทำตาหมูกันนะคะ ด้วยสีขาวนะคะ กับสีดำแต่ทีนี้ไม่มีสีดำเราเลยใช้สีน้ำตาลแทนสีดำนะคะ ตอนนี้เราก็มาจัดมุมให้สวยนะคะ สังเกตจมูกหมูแปะให้ตรงหูหมู แปะให้เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้าง ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่ตาหมูนะคะเราก็จะใช้ดินน้ำมันก้อนสีขาวนะคะ ปั้นเท่าเป็นไข่จิ้งจกค่ะ เล็กประมาณไข่จิ้งจก2ก็ฟองนะคะ2ฟองนะคะ หรือ2ก้อนนะคะ ปั้นดินน้ำมันสีขาวๆนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ บีบดินน้ำมันให้เป็นแบนๆนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินน้ำมันสีดำนะคะ หรือสีน้ำตาลนะคะ ปั้นเป็นไข่จิ้งจกเม็ดเล็กๆค่ะ2ก้อนค่ะแล้วก็แปะลงไปเราก็จะได้หมูนะคะ ลูกหมู3ตัวนะคะ3สี น่ารักไหมคะ ขอบคุณค่ะ